Hello สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเปิดตัวขุนพลเทพๆกันนะครับ ตัวขุนพลเนี่ยดองไว้1ซีซั่นเลยนะครับ ส่วนหัวใจเนี่ยเพิ่งจะดองครับเลยมีแค่นี้ เรามาเปิดตัวนี้กันก่อนครับ กลุ่มของล่ากันครับ ทั่วล่า เปิดหารีโป้ครับ ไป อ้าว ได้อ้วนเซี่ยวมาตัวหนึ่งครับ แพ็คต่อไปครับ ไปเลย อือหือ ไม่มีแสงสีทองมาเลยนะครับ แพ็คต่อไปครับ ไป ไป เอาละครับ รีโป้มาตัวหนึ่งแล้วครับ อ้าว ได้เบิลมาครับ ท่านเซียน โอ้ เจ้าของลัทธิก็มาครับ โอเคครับ พอชื่นใจหน่อยแพ็คนี้ ไปแพ็คสุดท้ายครับ โอ้โห สงสัยหมดโปรครับ หมดไปกับชุดเมื่อกี้ไปแล้ว ต่อไป ยังไม่หมดครับ โอ้ เตี๋ยวเซียนมาแล้วครับ อีกหนึ่ง แรม เอาครับ พอถูไถได้ครับ มาแพ็คละตัวก็ยังดีครับ โอ้เซียนมาอีกแล้ว อย่ามาบ่อยครับ เอาตัวอื่นมามั่งครับ เรามาลุ้นหัวใจกันต่อครับ แพ็กเกลือมาหาเกลือครับ หัวใจ อือหือ สองม่วงครับ อีกสองม่วงครับ เกลือจริงๆ มีแต่ม่วงมาครับ รอบนี้4ครับ โอ้ย แสงสีทองไม่มาเลยเว้ยเฮ้ย เข็มปีครับ ม่วงเดียว ตายแป๊บครับ ไม่มีส้มเลยครับ ไม่มีทอง มาลองแก้ชงกันก่อนครับ เปิดทีละอันดูครับ แม่งไม่มาเลยเว้ย ขนาดตัวขั้นสูงนะ โอ้ย ทักษะ14มาแล้วครับตัวหนึ่ง ไอ้ผี ไปไปไปยาวๆเลยครับ แพ็คแรกครับ กับตัวขั้นสูงครับ ทักษะ14มาตัวนึงครับ แพ็คต่อไปเลยครับ อ๋อ สีทองมาครับ โอ้หัวตุ้น แม่ ต่อไป โอ้ เกียวก๊กครับ ตัวแรกมาแล้ว ลกซุนครับ โอเค แพ็คนี้มา2พอได้ครับ อือหือเค็มปีเลยครับ เค็มอีกรอบนึงครับ มารอบที่3ครับ ทองไม่มาแล้ว โอ้รอบที่4ครับ2ม่วง อ้าวกุยแกมาซะแล้วตัวแรก มาแต่ตัวไม่ได้ใช้อะครับเซ็งเป็ดเลยครับ หายไปอีกแล้วครับมาตัวเดียว โอ้นี่เฉลี่ย3รอบมารอบเดียวนะครับตัวสีทองเนี่ย อือหือเย็ดเปียก เห็บแมวเอ้ย ต่อไป ต่อไป อ่ะอ้วนเซียวมาซะเดียว แรม 3รอบมาตัวเดียวครับ หรือว่ามันจะเฉลี่ย ตัว30อันได้สีทองอันเดียวหรือเปล่า อือหือ ยังไม่มาอีก โอ้โห สุดๆครับ อ้าว เสือเท่ามาแล้วครับ น่าจะประมาณ30ตัว ถึงจะได้สีทอง1ตัวนะครับ เฮ้ย เจ้าเทามาอีกตัวครับ ทองตรง ต่อไปครับ อ้าว ไต้เกี้ยว ผมชอบเปิดได้ตัวแรกตลอดเลยนะครับ ตัวสีทองเนี่ย มาบ่อยๆหน่อยสิครับ มาต่อกันครับ อ้าวนักจิน โอ้พี่อ้วนก็มาครับอ้วนเขาครับ ต่อไป หลังโต๊ะครับโอ้ย มาแต่ละตัว น่าชื่นชมจริงๆครับ แม่ มันอะไรของมันวะเนี่ย โอ้โห สุดยอดความเกลือเลยครับ เอามารอบสุดท้าย รอบสุดท้ายครับกาเซียง โอ้โห เย็ดเปียก30รอบครับทักษะ14มาตัวหนึ่งครับ ตกประมาณ300ตัวครับ เก็บแม่จริงๆ เราไปชื่นชมความเกลือกันครับ เค็มยังกับมหาสมุทรครับ มาไปเปิดหีบขุนพลกันต่อครับ ได้อะไรกันมั่งเนาะเดี๋ยวเลี้ยว โอ้โห งอครับ <laughs> ไม่นางซุน ตายตายตาย แต่ละตัวนี้น่าชื่นชมจริงๆ ล่าครับ ภูมิใจจริงๆ รีโป มาครับ ขุนพลม่วง รัวๆไปรัวๆไป อาหารไว้กินครับไอ้พวกนี้ มาดูทีเด็ดกันครับ 16 ตัวเอง นิดเดียว ไปครับตัวแรก โอ้โห ตัวที่2แม่ โอ้พอได้ครับเดี๋ยวเซียน รีโป้แรม โอเค มา โอ้ มาแต่ตัว เดี๋ยวเซียนอีกตัวครับ หมดตูดครับ1ซีซั่น เห็บแมวจริงๆครับ เฮ้ย เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาไปผสมตัวขุนพลนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ